เอาละพี่ซีไม่ใช่ละ โอเคคลิปนี้ผมก็จะไม่เล่น บทบาทวิศวะนะ เออไม่ได้เล่นเกียร์ไอตัวนี้มานานแล้วอยากจะเล่นบ้างนะไปเลย let's go มีผู้ป้องกัน
ตังลงตังกันกันกันตรง
จะมุดแต่ท่อเลยดูดิจะมุดแต่ท่อเลย งานการไม่ทำมามุดแต่ท่อเลย
เปลี่ยนมาใหม่เปลี่ยนมาใหม่สนุก
คือ skill เนี่ย
จุมเมย
ใช้ช่วงหลังๆน่าจะดีสุดนะ
จุมเมย จุมเมยลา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 
ช่วงลูกเรือตายเยอะๆเออ
ลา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 
ปัง สวย
ขอโทษนะ ฉันต้องไปซ่อมยานอวกาศแล้ว
โอ้ใครเพิ่งเข้ามาวะเครื่องมือช้าจังวะ สวยเรียกมุดท่อเลยครับอย่างเงี้ย มาเมื่อกี้มันขึ้นว่าให้รายงานศพวะ มุดท่อ เอาไอ้ปอบกินศพ
มีตัวกิน มันคือไอ้สีชมพูมันอร่อยอร่อยตบ
สีชมพูเหรอ
ตบ ตบ มันกินศพไอ้สีชมพูมันกินศพ
ชมพูกินศพโอเคชมพูไปเลย
ข้ามก่อนนะว่าเราไม่มีข้อมูลเรากำลังวิ่ง
โอเคทุกคนเอาสีชมพูออกไปเลยสีชมพูมันเป็นปอบนะ
ไอ้สีชมพูมันกินศพ
เออ เด็กมันเห็นนะเออ
อ่อนไปก่อนเอาชมพูอ่อนไป
เด็กมันไม่โกหกหรอก
เออใครเป็นซามูไรอ่ะปกป้องเรา
สีชมพูมันกินศพอะไรใครวะ ไอ้สีชมพูมันกินศพไอ้สีชมพูมันกินศพ มีผู้ย้อนมีนักย้อนเวลาด้วยเหรอวะ
เอ้า มึงไม่ดูมีย้อนเวลาเออนะวิย้อนเวลาก็มี ระเบิดท่อมีปะเนี่ย เอามันนานจังวะ โอ้โห ดูซิจะมีใครตายไหม มันอยู่ในท่อไม่ได้นานเหมือนโจ๊กเกอร์ว่ะ เอ้าชมพูมุดท่อว่ะ เฮ้ย ชมพูมุดท่อว่ะ ชมพูมุดท่อว่ะเห็นจะจะเลยชมพูมุดท่อ มันมีโจ๊กเกอร์ปะ ชมพูมุดท่อครับผมเห็นชมพูมุดท่อผมเป็นไหนนี่วิศวะ เห็นชมพูมุดท่อจะจะเลยเอาชมพูออกเลย
โอเค
เอาชมพูก่อนไหมชมพูก่อนไหม ก่อนหน้านี้ก็มีสีน้ำเงินมันบอกว่าเอาเอาชมพูออกแล้วนะไม่ใช่โหวตอะกดข้ามเฉย
เป็นนายอำเภอ จัดการสีส้มได้
โอ้โหมึงก็รออะไรวะ เฮ้ยมึงเข้ามาเล่นเกมแบบเนี้ยมึงเข้ามามึงก็เงียบกริบไม่ยอมพูดอะไรเลย ให้กดโหวตก็ไม่ยอมโหวตแม่งกดนั่นทำอะไรวะ แม่เรียกกรอกน้ำหรือไงวะ
กินขี้กันอยู่เหรอวะ
เดี๋ยวขอเปลี่ยนเสียงก่อนดิ
ฮัลโหลฮัลโหล
เออเสียงเนี่ยแหละดีละ
อย่าเข้าเป้ากับไอ้ตามลืมตอกกดสดเสีย
ดูดิมันมันมันทำอะไรของมันมันยอมกดดิ ไอแดงกับไอฟ้ามินอะ เออ
เสีย
เออชมพูออกไป
เออจ้า
คุยไม่ใช่ เอ้าไอชมพูมันก็เป็นวิศวะเหรอวะ เออแล้วมันแล้วมันไม่ยอมบอกเลยนะ เออมันไม่ยอมบอกด้วยว่าตัวเองเป็นวิศวะ ไอ้เหี้ยน้ำตาล ตายแล้วมันฆ่ากูเร็ว นินจาปะเออน้ำตาลนินจาด้วยว่ะ บอกดิเผื่อมันมาเผื่อมันมาหลายจอ
มาขี้กันเลยไงยะขนาดเงียบขนาดนี้หรือว่ากินขี้
เออเนี่ยบอกน้ำตาลทุกคนบอกน้ำตาลน้ำตาลออกน้ำตาลออกไปเลยน้ำตาลอ่ะ
โหวตมาเลยโหวตกูมาเลยโหวตมาโหวตมาโหวตมาโหวตสีขาวมา
ไอ้ขาวน่าจะเป็นไอ้นี่ผู้คุมวิญญาณมั้งไอ้เนี่ย ไอ้พวกที่ไม่พูดส่วนมากมันจะเป็นอ่ะส่วนมาก
ฉันก็คงเรียนที่นี่ได้เหมือนกัน งั้นนายมาถูกที่แล้ว นี่
มันได้จุดจบ
คนจะชอบ นาย
เราถึงเป็นฆาตกร
ขอบใจนายมากเลยนะ
ดูดิมันมัน
สวัสดีลูก
มันเหมือนมันไม่เล่นน่ะเข้ามา
ได้
ไม่อยากเปลี่ยนชิบหายเลยไม่อยากเล่นเลย
พื้นหลังเหรอ
เป็นห้องเล่นดีกว่าเว้ย
มันต้องวาดยังไงอะ นายไม่ต้องคิดอะไรเลย
ได้กี่นาทีก็แค่นั้นอ่ะ
นายแค่ระบายสีไปตามที่ใจต้องการ
เออเอาตายไป
คิดอะไรเลยเหรอ ได้จะลองดูนะ
ตายไปซะน้ำตาลมึงอะตัวแฝงเหลือตัวหนึ่ง ต้องหาเจอแล้วลูกเรือ ฟามินดิ
เหรอ
ไอแดงก็น่าน่าจะไม่ใช่อะไรแดง ฟามินวิ่งตรงมาทำไมวะเนี่ย อ้าวไอ้ขาว อ้าว ไอ้ขาว
วาดรูปเหรอ ฉันก็ตอนต่อไป อ่ะฉันชอบ
ขาวเป็นใครเล่นสองจออ่ะบอกเพื่อนเอาสีขาวออกเลย
ที่เขา
ใครเล่นสองจออ่ะเออสีขาวออกเลย คนโหวตแดงแดงบ้าอะไรวะไอ้ขาว
เนี่ย
ไอ้เขียวมึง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 ก็ไอ้นี่ด้วยอะไรเขียว
มึงเกิดเรื่องใหญ่แล้วว่ะ
กูเหนื่อยกับลูกเรือกูจริงๆไม่ยอมพูดไม่ยอมอะไรเลย
วาดรูปแล้ว
เออ
ไม่อยู่แค่วันเดียว
แพ้ไปงั้น
กูพัดไปแข่งวาดรูปเลยเหรอวะเนี่ยโรงเรียนนี่มันคนกันยังไงวะ
ปิดแม่งเลยใครเปิดอะไรวะ ดูดิลูกเรือกูจะโง่ไหม ดูจากสภาพน่าจะโง่อะ
สีสวยมากถ้ามึงไม่เชื่อวาดรูปอะไรมาก็ได้
เอาดูพวกมันดิมันจะโง่ไหมดูดิจะโง่ไหม กูว่าโง่แน่ๆเลยว่ะทีมกูเฮ้ยลูกเรือ โง่แน่ๆเลย เออนั่นแหละสวย จบสิแบบนี้จบสิ เอาเฮ้ยตัวแฝงเหลือตัวหนึ่งเหรอวะ อ๋อมันสิงร่างนี่หว่า แดงไม่ใช่แน่นอนฝามินก็ไม่ใช่อ่ะ กูว่าเขียวแน่ๆเลย เออเขียวแน่ๆ เอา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 ทำอะไรทำอะไรเอาเอาเอา
เจอเจอ
เอาเอา ก็รอเวลาปาดแน่เลย
ชอบไปบ้าน
นั่นไง จบครับ มันปาดไปแล้วมันฆ่าได้แค่คนเดียว เออเหลือแค่พวกมึงแล้วมันฆ่าใครไม่ได้อีกแล้ว ไอ้เขียวมันฆ่าใครไม่ได้อีกแล้ว มันฆ่าได้แค่นั้นแหละ มันเป็นผู้คุมวิญญาณสิงร่าง โอ้มึงมึงโอ้โหเรียบร้อยดีอย่างงี้ อ๋อส่งเป็นตัวอะไรกันแน่วะ
โอ้ย ใส่บานใจป่อง ไป
แม่งจบเลยแพ้เลยแม่งเอ้ย
เที่ยว ไอ้จีมาเล่นกัน
ลูกเรือกูเอ๋อจัดเลย
มาเล่นกันไหมอ่ะพี่
เอ้ย